สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราก็มารีวิวสินค้านะครับเพื่อเอาไว้ในการตัดสินใจในการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มจากตัวเตานะครับจะมีทั้งเตาย่างนะครับ เตาย่างแล้วก็จะเป็นเตาจิ้มจุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวเตาจิ้มจุ่มก่อนนะครับ อันนี้เป็นเตาจิ้มจุ่มนะครับทำจาก ถังน้ำยานะครับ เป็นขนาดเล็ก สามารถวางเตาจิ้มจุ่มได้พอดีนะครับ นี่นะครับจะมีวงเอาไว้รับเตานะครับ แล้วก็มีตะแกรงด้านล่างนะครับ ให้ถ่าน ให้เอาไว้สำหรับใส่ถ่านนะครับ อันนี้ก็สำหรับขี้เถ้าลงนะครับ ขานี่นะครับจะเป็นขาวงกลม มีหูจับสองข้างนะครับทำจากเหล็ก เราจะมาดูขนาดกันนะครับ <coughs> ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับอยู่ที่19เซนนะครับ แล้วก็ความสูงทั้งหมดอยู่ที่ ประมาณ 13.5 เซนนะครับ ทำจากเหล็กนะครับ แข็งแรงทนทานครับ สามารถใช้ได้นานเลย วางเตาจิ้มจุ่มได้พอดีเลยนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็เรามาดูอีกตัวนึงนะครับอันนี้จะเป็นเตาย่างนะครับ ก็คือทำจากถังเหมือนกันนะครับ เตาย่างอันนี้จะใช้กับตะแกรงกลมก็ได้นะครับหรือว่าตะแกรงสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับ เรามาดูข้างในก่อนนะครับ อันนี้คือด้านในนะครับ ก็มีตะแกรงรองถ่าน อันนี้ สำหรับให้ขี้เถ้าตกไปข้างล่างนะครับแล้วก็เป็นมีรู สำหรับให้อากาศ เข้าไปด้านในด้วยนะครับ ตัวฐานนะครับทำจากเหล็กนะครับ วางแข็งแรงทนทานนะครับหูจับแน่นหนา เดี๋ยวเรามาดูขนาดนะครับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ประมาณ24เซนนะครับ ความสูงรวมจะอยู่ที่18เซนนะครับ ทำมาจากเหล็กค่อนข้างแข็งแรงครับใช้ได้นานนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้านะครับสามารถเข้ากดดูลิงก์ด้านล่างได้นะครับหรือกดติดตามเพื่อจะได้ดูรีวิวต่างๆจากทางร้านนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ